พ่อค้าขึ้นป้าย ไม่ขายให้คนอีสาน เกือบทำชาวบ้านเดือด สุดท้ายน้ำตาซึม จากกรณีได้เกิดประเด็นวิพากษ์วิจารณ์สำหรับวัยรุ่นตั้งกลุ่มในคลับเฮาส์พูดคุยในเชิงเหยียดคนอีสาน เกิดแฮชแท็ก คลับเฮ้าส์ toxic ที่มีคนเข้ามาแสดงความเห็นจำนวนมาก ล่าสุดเจ้าของร้านลาบแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ได้มีการเขียนป้ายข้อความติดไว้ที่หน้าร้านว่า ไม่ขายให้คนอีสาน ขายให้เฉพาะคนภาคกลาง จนทำเอาคนที่อ่านไม่จบเห็นแวบแรกถึงกับเดือดก่อนที่บรรทัดต่อมาจะเสริมว่า ไม่ขายข้าวเหนียวให้คนอีสานแต่ให้คนอีสานเอาข้าวเหนียวไปกินฟรีๆ ทำเอาคดีพลิกหนักกันเลยทีเดียวครับ ทั้งนี้เจ้าของร้านเปิดเผยว่า ตนรู้สึกเสียใจอย่างมากกับข่าวที่คนอีสานถูกเหยียดและด่าทอ ลามไปถึงบรรพบุรุษ ซึ่งตนเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ จึงมีความคิดที่จะปลอบใจคนอีสานด้วยกัน ด้วยการแจกข้าวเหนียว เพราะงบมีน้อย แต่ยืนยันว่าที่ร้านตนขายให้คนทุกภาคไม่ได้แบ่งแยกอะไร ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้พบเห็นเป็นจำนวนมากครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ